G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Ozone Gaming Gear Memory Today
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับที่ OverclockZone นะฮะวันนี้อยู่กับผมตั้มวันนี้ครับมี product จากทาง TOTOLINK นะฮะมาในชื่อรุ่นว่า เอ็น เก้า ตัวนี้นะครับเป็น Access Point หลายๆคนหลายๆบ้านนะครับที่เราเตอร์เนี่ยกระจายสัญญาณไม่เพียงพอไม่ครอบคลุมบริเวณบ้านนะครับก็ต้องหาซื้อ Access Point นะฮะตัวนี้เป็นอีกตัวที่น่าสนใจครับเพราะว่าตัวนี้ครับทาง TOTOLINK ออกแบบออกมาให้เป็นวงกลมนะครับหรือเป็น Ceiling Mount นะครับก็คือสามารถกระจายสัญญาณเป็นวงกลมได้นะครับตัวนี้ครับน่าสนใจยังไงมาดูกันดีกว่าครับ ด้านหน้าของตัวกล่องนะครับก็ดีไซน์จะเป็นสีดำพื้นเรียบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูป product อยู่นะครับเป็นวงกลมนะฮะทางด้านขวาบนก็จะเขียนว่า TOTOLINK นะครับลงลงมาก็จะเป็นชื่อรุ่น เอ็น เก้า นะครับด้านล่างลงมาอีกก็จะเขียนว่าความเร็ว สามร้อย เมกะบิต per sec นะครับตัวนี้แน่นอนครับว่าความเร็วสูงสุดเขาอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec นะครับเป็น Wireless N นะครับด้านล่างครับที่มีเพิ่มออกมาก็คือจะมี long long range นะครับก็คือว่าได้ในระยะที่ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ Ceiling Design นะครับแล้วก็ Multiple เอส เอส ไอ ดี ครับด้านหลังของตัวกล่องนะครับก็จะเป็นดีไซน์เรียบๆนะครับทางด้านซ้ายมือจะมีไดอะแกรมอยู่นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าในการเชื่อมต่อเจ้า เอ็น เก้า เนี่ยคือเชื่อมต่อแบบไหนนะครับก็ดูได้จากทางรูปนี้เลยนะครับทางด้านขวาครับก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่องนะครับที่เขาบอกมานะครับ interface ขาแลนนะครับที่ฝั่งขาเข้านะครับจะเป็น สิบทับร้อยนะครับส่วนอีกอย่างที่น่าสนใจครับตัว antenna นะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีสองเสานะครับอยู่ในตัวอย่างแรกเลยครับที่เปิดมาเจอเลยก็คือเป็น user manual นะครับแล้วก็ใบโฆษณาสินค้าจากทาง TOTOLINK นะครับ ลงมาก็จะเห็นตัว Product ได้เลยนะครับ นี่ ลงมาด้านล่างครับก็จะเป็นตัวขาเมาส์นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ เอ ซี source ครับ หมดแล้วอ๋อมีปุ๊กยึดให้อีกอย่างหนึ่งครับ ดูตัว product กันชัดๆกันดีกว่านะครับด้านหน้าเลยก็จะดีไซน์เรียบๆนะครับสีขาวนะครับผิวมันๆหน่อยลื่นๆนะฮะ ก็ทางด้านขวามือครับจะเห็นโลโก้จากทาง TOTOLINK นะครับตรงนี้จะมีเจาะร่องไว้นะครับสำหรับไฟ แอล อี ดี ที่ออกมานะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับก็ จะเจาะรูไว้นะครับในการระบายความร้อน นะครับ จะมีอยู่ทั่วเลย แล้วก็มีสติกเกอร์ Invoice จากทาง TOTOLINK อยู่ตรงนี้ครับ ด้านหลังครับ ก็จะมีโลโก้ TOTOLINK นะครับ แล้วก็จะเขียนสเปคของเจ้าตัวนี้ไว้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ power consumption ของตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ พอมาดูทางด้านล่างก็จะมีปุ่ม reset นะครับ ถัดมาข้างๆนะครับ เป็นช่อง อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็น พี โอ อี เลยนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะอยากรู้ว่าตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาไปเมาส์กับเพดานนะครับ เดี๋ยวมาชั่งกันให้ดูเลยดีกว่า อย่างที่เห็นเลยนะครับ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นเองนะครับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะเป็น พี โอ อี เลยในตัวนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เลย ก็จะเป็นขานี้ก็วิ่งไปหาแลนนะครับ หรือเข้าสวิตช์เรานะครับ ขานี้ก็ พี โอ อี ก็วิ่งมาหาตัว TOTOLINK เลยนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น เอ ซี source นะครับ ขาเข้า หูยึดมีให้นะครับ ตรงนี้นะครับ บนกับล่าง หลังจากที่เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูหน้า user interface ของเจ้าตัวนี้กันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ใส่รหัสเข้าไปครับ default username password ก็จะเป็น admin admin นะครับ พอเข้ามาหน้าแรกนะฮะ ก็จะเป็นหน้า system status เลยนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ จะเป็นหัวข้อ operation mode นะครับ ในที่นี้ก็จะมีให้เลือก สาม โหมดด้วยกันนะครับ คือ bridge mode repeater mode หรือ ดับเบิลยู ไอ เอส พี mode ตัวนี้ก็มีให้ใช้นะครับ ถัดไปครับจะเป็น network นะครับ เป็น LAN setting นะครับ ในการ config ไอ พี หรือ subnet ต่างๆ แก้ได้จากตรงนี้ หัวข้อ wireless ครับ ก็เป็นอันแรกเป็น wireless status อันที่สองเป็น basic setting นะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถแก้ไข เอส เอส ไอ ดี ได้นะครับ ตั้ง bandwidth ได้นะครับ Multiple เอ พี ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราต้องการให้ตัวนี้เนี่ยกระจายสัญญาณกี่ เอส เอส ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งขึ้นมาได้นะครับ เป็น สอง เอส เอส ไอ ดี ก็ได้ สาม เอส เอส ไอ ดี ก็ได้นะครับ Mac Authentication ตัวนี้ก็มีให้ใช้ ดับเบิลยู ดี เอส ครับ หัวข้อ Advanced Setting ครับ ในที่นี้ถ้าคนต้องการจะไป config นะครับ เพิ่มความแรง ที เอ็กซ์ Power อะไรอย่างนี้ก็มีให้ใช้ หัวข้อ Management นะครับ อันแรกก็จะเป็น Administrator Setting นะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ใส่ Username Password นะครับในการเปลี่ยน ทีนี้เรามาทดสอบความเร็วของเจ้า TOTOLINK เอ็น เก้า ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะได้speed เท่าไหร่นะครับ โน้ตบุ๊กที่มาใช้ในการทดสอบนะครับ จะเป็นโน้ตบุ๊กจากทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับ Apache Pro ชิปเซ็ตครับของ Wireless จะเป็น Intel เอ ซี สามหนึ่งหกศูนย์ นะครับ ตอนนี้ Connect อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง Megabit per sec นะครับ ไฟล์ที่จะใช้ใช้ในการทดสอบนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะไบต์เท่าเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับผลทดสอบก็ออกมาแล้วนะครับ ขาอัปโหลดครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ด Megabit per sec นะครับ ส่วนขาดาวน์โหลดอยู่ที่ สี่สิบเก้า Megabit per sec นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่จุดที่เรา test Wi-Fi ประจำนะครับที่ สี่สิบ เมตรนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้จะสามารถ connect ได้ที่ความเร็วเท่าไหร่ครับ ความเร็ว speed นะครับ ตอนนี้ connect อยู่ที่ หกสิบห้า Megabit per sec กลับไปกลับมากับที่ เจ็ดสิบสอง Megabit per sec นะครับ การ test ครับก็เหมือนเดิมที่ หนึ่งร้อย เมกเหมือนเดิมนะครับไฟล์ ทดสอบเลยครับ ตอนนี้นะครับผลทดสอบก็ออกมาแล้วนะครับ ขาอัปโหลดนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมกะบิต per sec นะครับ ส่วนขาดาวน์โหลดอยู่ที่ สามสิบสี่ เมกะบิต per sec นะครับ ตัวกราฟถามว่าทำได้นิ่งไหมถือว่าทำได้ดีเลยครับ นิ่งดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลทดสอบที่ออกมานะครับ เจ้า TOTOLINK เอ็น เก้า ทำผลออกมาได้น่าพอใจทีเดียวนะครับ ผมขอบอกไว้ในที่นี้ก่อนว่าเราทดสอบ Wi-Fi ในที่เปิดนะครับ ตรงนี้ที่ทดสอบก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ก็มี Wi-Fi มา overlap เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ คนที่สนใจนะครับตัวนี้ที่ว่าเอาไปใช้ในออฟฟิศหรือเอาไปใช้ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ผมได้ทดลองใช้ในออฟฟิศอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีทะลุกำแพงหลายชั้นอยู่เหมือนกัน ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติดีเลยนะครับ ถือว่าทะลุทะลวงได้พอสมควรเลยครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Spa Office Supply มากครับ ที่ส่งเจ้า TOTOLINK เอ็น เก้า ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกันนะครับ ส่วนเรื่องราคาครับ คนที่อยากรู้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท บวกลบนิดหน่อยนะครับ ตามร้านค้าแถวบ้านท่านนะฮะ วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่เทปหน้าที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ